บ่พูดพร่ำทำเพลง บ่มีเกินบ่มีไตเติ้น บ่มีคำว่าเกินบ่มีคำว่าไตเติ้นช่องบ่าวมี จวดจาดบาดคำจัดไป อืม ตัดเอาตะดอกงามๆก็ได้ตัวพี่น้องหาอย่างเดียวพี่น้องผม เว้าหลายยายห่างบ่ได้ เว้าหลายยายห่างบ่ได้ อืม เอ้ย โอ้ว้าว ว้าว เอา ดึงออกมาคือเป็นจังสี เอา เอามุนล่ะ เอา เอาเย่ต่อต่อ ถ้าเอาเห็ดปวกอยู่พ้นนี่ มาคู่มือโอ้ยโอ้ยเจอเห็ดที่เจ๊จ้อยมักแล้ววะ นี่เขาว่าเห็ดเห็ดอีหยังพี่น้องบอกแน่นี่ นางัวบอกคือหยังกว่าบ้ามีเสียวตัวนี้แล้วมื้อนี้เอาเน้นๆเลย นี่ ดอกนี้เท่าแล้ว โอ้ยไปใส่ระบาดนี่ ปุ่น แสงหนึ่งมาบมาบอยู่พี่น้องคนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เบิ่งว่าเพิ่นสิลบเฮาเพิ่นสิหนีเฮาบ่ได้ครับเด้อคันไปพ้อก็คือ สามารถ พูดคุยเจรจากันได้พี่น้องว่าเพิ่นได้น้อยได้หลายก็ขอเบิ่งกันได้แต่ถ้าเพิ่นบ่ให้ความร่วมมือเพิ่นก็จะปิดไฟหรือว่าเพิ่นจะเบี่ยงตัวหนีทันที มันสิมีสองอย่างเนาะครับเนาะการเก็บเห็ดไป ไปขอเบิ่งเพิ่นกัน เขาทุกมื้อพี่น้องคน บ่ต้องห่วง อุ้ยบ่าวมีบ่าวบ่ท่านโคตรเสียดายเลยพี่น้อง โคตรเสียดายเลยพี่น้องว่าอีหยังนี่ นี่ พูดนะ อุ้ยเกิดเต็มเลยว่าเขาเจ้าเอาแล้ว เขาเจ้าเอาแล้วพี่น้อง แม่นอันเดียวเบิดเลย อุ้ยโคตรเสียดายเลยว่ะ <laughs> บ่าวมีมาบ่ท่วมนี่แหละครับเขาว่าบุญไผบุญมันพี่น้อง เฮ็ดปวกไข่หน่อย เต็มโพนเลยพูดนะพูดนะเขาเจ้าเอา อุ้ยเต็มโพนเลยพี่น้องผมมีแต่อันเดียวนี่เดียวเบิ่ง พูดมุ่นนั่น มีแต่อันเดียวเบิ่งเอาพี่น้อง เขาเจ้าเอาแล้วเป็นห้อยเอาแล้วอันนี้บ่ต่ำกว่า ครับสวัสดีครับอันนี้บ่ต่ำกว่าคู่หนึ่ง อันนี้บ่ต่ำกว่าคู่หนึ่ง ว้าว แล้วเสียงไฟเพิ่นแมบแมบอยู่หันเพิ่นก็คือจะคงจะเก็บแล้วล่ะแถวนี้เอ้า ใส่ละ นี่แล้ว บ่ให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นนำได้คนก็ได้ อืม โอ้ยเสียดาย ก็เป็นบ้ามีมาพ้อผู้แรกของใครเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบ้ามีมาพ้อผู้แรกของใครเนาะเฮ็ดบวกแนวนี่ โอ้ยแต่เสียดายพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะห้อยเพิ่น อ่าเอามือยันเอาได้ยันขึ้นไปเขาเจ้าสีล่าวล่าวเอาเลยแนวนี่พุ่นน่ะเกิด ว้ายเว้ย ใจหนึงก็อยากเอาไว้อยู่เด้ ใจหนึงก็อยากเอาไว้อยู่ บักหอยหลากเอามากินสิเป็นแนวนี้ เนี่ยดอก เอาได้ อืม อืม โอเคเอาได้เอาได้ที่เด็ดที่สุดก็คือ เอามีดฟัน เอามีดฟันใหม่ครับ เพื่อสิบ่ให้คนเขาไปหาเห็ดทางนั้น เนี่ยเพื่อปกไว้เห็นว่านี่เบิ่งเด้อตอนบ้ามีมาเห็นนี่มันสิยุ่งสิ อันนี้เป็นทางย่างเขาไปหาเห็ด แต่ว่าเพิ่นใส่มีดฟัน เนี่ยหักหัก ทับไว้ โพด โพดคักบ่คนพี่น้อง แม่งเอ้ยเบิ่งตีละ <laughs> เอ้ยเขาก็สิเข้าคือเก่านั่นตัวเอา หูแล้วมันปกเขียวหยอดอีหยังเห็นดอกบางใหญ่บ่นั่นพี่น้องนั่นดอกบางใหญ่นั่น นั่น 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 ต้องเข้าไปเอา เนี่ยมันปกไว้เพื่อสิ่งนี้คักๆเลยเห็นบ่นี่เป็นหมาดเป็นหมาดอยู่นี่พี่น้อง มันปกไว้เราคิดว่าผู้อื่นเขาสิบ่เอาซั่นบ่ เออ เด็ดเลย สุดจัดพี่น้องผม สุดจัดพี่น้องผม เออเออ ว้าว ว้าวโคตรเด็ดอ่ะพี่น้องโคตรเด็ดอ่ะ ว้าว โอ้ดอกนี่ไหมเป็นแปลกๆเป็นแปลกๆ กินได้นะ ไปพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับอำลาป้านี่ไป ได้ซ้ำนี่ละมือนี้ ได้ป้นเดียวพี่น้องผม <laughs> สุดจัดพี่น้องผมเขาป้ามันต้องมีแนวได้